ใจข่อย เขียดบอกเศร้า เขียดบอกเศร้า น้องละนาง เอ้ย
โอ้ยส่งให้ไม่ดีท้อเดี๋ยวกันเลย
ละนาม
ดีมีแห้งเพราะอะไรเศร้าก่อน
มาแม่เด็กในวงไหน สวดสวดสวด
ไอ้ยังไม่ทันเรื่องเลยมันจะพอดกูนี่
มามา
อ่า มาดีมาผูกกับไปอ่ะอ่า
เออแกลงมา
เจ้าฟังได้น้องสาวเราระบบไป อ้ายสิบอกไอ้หัวสมเจ้าผู้อยู่เมืองอ่า ว่าวก็พอมันเบืองตลาดแห่งวันเสาร์ เดี๋ยวบังแสวแซวโหนกระจายของการเสียอ่า
โอ้มันง่ายนี่ดิ
มีแต่วัวควายขา ผู้ป่าน้อยเดินใหญ่เป็นกระดอ ว่าตม หรือต้มแจ่วมะนาว หม้อบาดี
แล้วมันคือคุณล่างเหรอวะ
ของกินก็ได้เจ้าที่เป็นโซราคาแพง แม่มาของในเจียมประแดงแพงประหลายเท่า
โอ้ยผมเห็นแต่คุณล่างได้ห้องแน่เลย
มีผู้สาวขายเขาให้ที่ฟ้องออกมาใหม่
มาขายของ
พ่อเลย
เศร้าแล้วเศร้าแล้วจะบอกถึงมันเศร้าแล้ว
เดี๋ยวจะจับพอดใส่จะได้ทอกมาทวงเขา
อ้าว ขายขนมขายกะกี
หมอเจ้าเอ็นก็โดดเจ้าที่ขามเท่าถึงนอ
ขายไข่ลูกหล่อเนาะกับพ่อไหลเนาะ ว่าคือคือเมื่อกันพ่อไหลขายแต่ว่า
สีพ่อบ่าวทีเล็กที่เรามองไปกินเบียร์ มา
บ่ห้าหลอดกับพ่อไหลขาย
ได้เสียมาแล้วกู
แต่เขาไม่ก็ซื้อเขา
เดี๋ยวไปโต ปัดขอนให้
บริษัทเขาเงินสิไปซื้อวัตถุดิบมาต้มขาย
พ่อเลยป้าจะเขียดอยากได้ ผัวท่านมันทำหู อยากได้แต่ผู้
ไหลกันนะ
กูกูเต่าแก่แฟนสูเฟอร์
ร่างไหลเขาเล่ากัน
ขีดบนเนื้อสาวสาวอย่าหัวโตกันเมื่อฟ้า ใจกับป่ามาอีในเมื่อเท ลืมหอดแม่ เขาเลย ในเป็นพระเจ้าแก่ ได้บักีทอดบานเป็นว่าเอ ไม่รู้เช
ในขณะนี้ทุกคนกำลังนั่งฟังลำกันนะคะ
บดได้โตเลยไป
ลำก็เหมือนตลกเลย
ยืมพระวงเรือเขา
เหมือนตลกมากเลยในขณะนี้
ในกระเป๋าบ่มีเงินจะจ่ายกินจาบางนะ
ในขณะนี้ ท่านผู้ชมจับตาดูนะคะ มีทั้งตลก
ยามหมอลำเอ้
มีทั้งพระเอกมีทั้งนางเอกครบวงเลยค่ะ
ยนอนชาบดีไฟป่า
นำเข้าไปเลยพอเด้อมัน ที่ว่าพ่อจะคนเก็บดีโอ้ยจะสั่ง
โอ้พิเศษบันบอล สาวบัดเสียดคุณแต่ พังไป เงโอลำ โอ้